พาขวัญขึ้นเฮือนแล้วพาขวัญเดียว
สาวสุกนิบใส่อ่าโฮมน้ำกันแน่เนาะพี่น้องเนาะเพอมันบ่ตก
พี่น้องเบาตาคำคูณนะ
โดยโดย อ่า
อ่า
คำคูณเอาอยู่ดีมีแฮง
เบาแสนคำคูณเอาเนาะ
โดยโดย
อ่า
อ่า
เพราะว่าข้างนี่คือยังอ่ะ
ให้หลับให้
บ่เต็มดอก
พี่น้องโต๊ะนี้ค่ะคือจัดเตรียมค่ะทีมงานเบาตาเบาจิตโดยเฉพาะเลยได้นี่เบาแสนโดยเฉพาะเลยได้นี่เสิร์ฟไปแล้ว
ปอโถเนาะ มีอย่างแน่เมนูเฮานี่สาวสุกกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้อง โดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับซองเบาตาบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้องก็อยู่บ้านสมผัสวิไลเนาะอ่ากะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอ่าเป็นมื้อจบมื้องามพี่น้องเอ้ยก็มาขึ้นเฮือนใหม่บ้านงามของสาวสุขเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็มานำกันกับอ่าทีมงานนั่นแหละมื้อนี้กันเนาะมานำกันกับอ่าบ่าวจิตแน่บ่าวแสนแน่สาวขิงคำสาวมีนาขาดอยู่สาวเมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวเมเพิ่นก็อยากมาอยู่แต่ว่าตามความเชื่อเนาะบางคนเพิ่นก็ถือพี่น้องเอ้ยอ่าถือผ้าคาท้องว่าซั่นบ่อ่านี่เนาะพูดสบายดีทั้งสองทางเลยเนาะโอ้โดยโดยหับกันเลยเอาจ้า
อยู่มุมเดียวกันเด้
เนาะเอาเอาเอาสบายดีทั้งบ่แสนแล้วก่อน <laughs> อ๋อโธ่โอ้ทางนั้นก็อ่าสาวเตียเนาะหมู่บ่ตะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าทยอยอ่าความมาสาวสุขเพิ่นว่าก็หลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยสิมาร่วมมื้อนี้เนาะพี่น้องโดยเนาะกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขู่สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าอุ้ยเนาะคือคืดอ๋อสาวเตี้ยว้ายเนาะ <laughs> อ่าสาวเตี้ยพุ่นสาวสุขเพิ่นก็กำลังจัดโต๊ะจัดตั้งอยู่ทางนั้นไปได้จะไปอ่าคือมื้อนี้เนาะก็ได้น้ำอ่าเป๊ปซี่แพ็คหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิช่วยเงินสาวสุขเพิ่นนี่เนาะพี่น้องแต่ว่าให้ทางน้องโตเกียวถือเข้าไปแล้วเมื่อกี้นี้เพราะว่าเพิ่นยังเปิดเพลงเปิดยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะมันก็อาจสิมีอ่าเพลงติดลิขสิทธิ์แน่เนาะอ่าก็สิถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยอ่าถือว่า หลังจากอ่าแล้วแล้วก็โอ้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวตาเองก็หากำลังได้มาอ่ามื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยมารอบนั้นน่ะเพิ่นยังบ่แล้วซับยังติดยังเดินสายฟืนสายไฟอยู่อืมสาวสุขเพิ่นก็ว่ายังบ่แล้วสมบูรณ์เนาะแต่ว่าขึ้นเอามือจบมืองามเอามืองามยามดีพี่น้องเอ้ยอ๋อโทษเนาะสบายดีเด้อ
แล้วทีมงานบ่าวตาสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดย โอ
สบายดีบ่าว้ตาสบายดีบ่าวแสนสบายดีพ่อแม่พี่
ยเนาะ พายถงใหญ่อีหลีมื้อนี้
สบายดีบ่าวจี๊ด
โดย
สบายดีสาวกินข้าม
เออ
อ่า
ป้าวันนี้ได้เห็นได้เห็นแฟนบ่าวจี๊ดพี่น้องตาหักตะเพงขนาดเลย
<laughs> โดย
ขอบใจหลายๆเด้อมาคำมาคุณ
อ่า
โดย
ไป
โดยคำคูณคือกันเนาะสาวสาวสุกเพิ่นน่ะรวยสุด
ครับ
สาวสุกรวยสุด
เนาะ
อ่าอุกะเงิน
จะเตรียมแบบคักขนาดไหน
นั่นกะคำจะเงินจะคำ
อูเงินอูคำเนาะ
โป๊ด
นี่แต่แนวดีๆพี่น้องเนาะ
มาเบิ่งข้างในก่อนบ่ได้เอาไปนั่งจัดโต๊ะต่อกันใช่แล้วนะฮะ
โอ้ เออไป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 ใช่
เอาลงมาลงมา
อนุญาตเด้อ
อ่าไปจุมเจ้าเข้าไปผู้มีคู่มีคองนะบ่าวต้ารถคู่บ่มามื้อนี้
เป็นหยังอันนั้นก็ได้
อ่าอยากมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอืมบางอันนี้เขาก็มาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขึ้นเฮือนใหม่สินะทางฝั่งลาวเพิ่นถือพี่น้องเอ้ยอ่าว่าคนถือผ้าคาท้องเนาะแม่นอ่าบ่ได้พี่น้องเอ้ยอืม
คือผ้าขวัญจะย่อเขาห้องบ่ได้บ่ได้ชมผ้าขวัญ
เป็นจังไดบัดนี้
เนาะ <laughs> เอ้ยเพิ่นเป็นเอ้ยกกบ่เพิ่นนี่
ผู้ที่สอง
เออเออยังว่ามีแต่ลูกสาวเด้อเพิ่นก็
เอาขออนุญาตเข้าไปเด้อเนาะ
อ่า
งามบ่
โอ้
เกินมาเนี่ย
เด้อ <laughs> เนาะโอ้โธ่กะตาเงินกะตาคำ
เอาเปลือกข้าวสาร
กินบ่บกจกบ่ลงบ่นี่เออกินบ่บกจกบ่ลงแน่เนาะ
ก้อนเงินก้อนคำพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก้อนเงินก้อนคำกระตาเงินกระตาคำ
ใช่น่ะ
โอ้
อันคือแห่อ้อมบ้านแล้วคุณเช้านี่สามรอบ
อืม บ่ต้าบ่ต้าว่าอยู่ว่าจะว่าเป็นไปได้อยากไปทันตอนอยากมาหาบมันนี่นะพี่น้องเนาะ
คือสิม่วนทำมาหลายคนคือว่าแห่เช้าเนี่ยคนยังบ่มาหลายแห่ตั้งแต่
อ่า อ่า เออ
ผู้เฒ่าผู้แก่หน่อยนึงแล้วก็คนในเฮือนเฮานะ
อืมอืมอืม
คือว่าได้ยินว่าตื่นเต้นจนบ่ได้นอนบ่
แม่นบ่ได้เนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไว้จังไห้มันได้ทันหั่นน่ะทันแห่ขนาดนี้ก็ยังบ่อยากทันเลยนี่
เอ่อ อ่า
ปะ
ผู้คนก็เริ่มทยอยมาเนาะไปออกไปข้างนอกพุ่นแหละ
ไปด้านนอกเลยเพราะว่าเขา โต๊ะถ่ายแล้ว
อ่า
พร้อมแล้ว
แต่ว่ามื้อนุ่งมาแลงนี่คือนอนนี่บ่บัดนี้
โอ
แม่นมื้อแรก้
ก้อนคำก้อน
เข้าไปส่องเบิ่งห้องนั้นบอก
มึงนี่ ก้อนคำก้อนเงิน
ห้องพักขวัญเนาะ มาส่องเบิ่งห้องพักขวัญ
บ่มามามาเสียเนาะอ่า
เออ
อันคือคือนี้
เพราะงามหลาย
ไม่ไปกันเนาะ
เรื่องเลยสุดยอดเนาะ
ขออนุญาตเด้อเนาะ
เอา คนนอนเลยใช่
โอ้
โอ้ค่ะโมเมค่ะ
อืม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 
นี่ พาขวัญ
โอ้
พาขวัญพี่น้องมาในทางแขก
อันนี้ไร
แม่นอ่ะบอกอันพี่น้องมาทางแขกเพิ่นก็มาซอยแล้วก็
เออ
อันนี้คือเป็น
ทางบ้านซอยกันเฮ็ดซอยกัน
อ
ทางไปที่เนาะ
ื
เฮ็ดให้อะนะ
ม อ่าบ่าวต้ายังบ่ได้โฮมน้ำพาขวัญเอาเอา
ผูกแขนแล้วก็เพิ่นให้ยอพาขวัญเข้ามาไว้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิโฮมน้ำพาขวัญเพิ่นเพิ่มอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
เป็นเวลาสามวันได้เพิ่นจะให้มาพาขวัญ
เออ
แม่
อ่าพาขวัญอ่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพื่อนบ่
บุกเข้ามาเลยพี่น้อง
พาขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็น่าสิคือกันสามวันมั้งเนาะ
เจอ อื
แต่ว่าพาขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราจะเป็นผ้าขวัญอันอย่างก็เลยผ้าขวัญคู่อันนี้ผ้าขวัญขึ้นเฮือนนะผ้าขวัญเดียว
ม สาวสุกนิบใส่อ่าโฮมน้ำกันแน่เนาะพี่น้องเนาะเพอมันบ่ตก
พี่น้องเป่าตาคำคูณนะ
โดยโดย
อันน่ะ
อ่า
อ่า
พูดเนาะอยู่ดีมีแฮง
เป่าแสนคำคูณนำเนาะ
แม่
โดยโดย
อ่า
อ่า
กันคือกัน
เพราะว่าข้างนี่คือยังอ่ะ
คำคูณกันใหม่เฮา
ก่อน
ให้หลับให้รวยขึ้นกว่าเก่าเนาะ
บ่เต็มดอก อ่า
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
เอ
สา
อ
อ่า
ธุพี่น้องเอ้ย
สาธุเนาะอยู่ดีมีแฮง
นี่คือ
พรอย่างที่ประเสริฐเนาะ
เนาะ
ห้องแม่หวา
โดย
เอ่อห้องห้องแม่วาพี่น้องเอ้ยนี่
แม่ บ้านก็ยังบ่ทันว่าเสร็จสมบูรณ์
ห้องห้องเท่านี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกแต่ว่าขึ้นเอามือเอายามเพิ่นว่าปีหืน้าสิบ่มีเลิกดีเพิ่นว่านะ
อ ม อืม
ก็เลยว่าพอขึ้นได้แล้วก็คือขึ้นเอาเลิกเอายามเลย
ปีหน้านี่แม่นเอาขึ้นขึ้นบ่ได้เนาะ
ประมาณ แม่แม่ปีหน้าปีบ่ค่อยงามขึ้นได้อยู่
เอาเข้าไปรถเนาะอันนี้จะเป็นของทางบัจิตอ่าคำพูดนำเด้
ได้แต่ปีนี้เนาะ
อเนาะ
อ่าขอบใจสาวมีนาก็บอกจีเด้อคำคูณกันใหม่พอขวัญเนาะ
อ่า อ่า
อ่าตัว
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
อ้าวเนาะตอนนี้ก็
ร่ำรวยร่ำรวย
อ่าถือว่าบ่ทันรอบมาแห่นี่ก็ถ้าเบิ่งในช่องสาวสุขเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่าสิคือคืนส่ำใด
แม่ เอาเบิ่งซองสาวซุกกับซองสาวลาวเซโน
อื
ถ่ายแบบทุกช็อตเลย
ม
สดเลยเนาะเอา
ปะ บานนี้เดี๋ยวจะพาทีมงานบ่าวตาบ่าวแสนบ่าวจิตออกไปกินข้าวเนาะ
โดยโดยไป โดยโดยโดย
ใกล้เที่ยงแล้ว
ไปเสียเนาะ
โอ้เออตอนทบิดนี่ทางนอกเพิ่นก็เป็นสีนี่เด้เนาะ
อันแม่คล้ายๆคล้ายๆสีนี้
แม่นแม่นล่ะเนาะเอาแต่ว่ามีการปรับปรุงหน่อยหนึง อ่า โอ้โธ่
พี่น้องโต๊ะนี้ค่ะคือจัดเตรียมถ้าทีมงานบ่าวตาบ่าวจิตโดยเฉพาะเลยนะนี่บ่าวแสนโดยเฉพาะเลยนะนี่เสิร์ฟไปแล้ว
ปอโธ่เนาะ มีอย่างแน่เมนูเฮานี่สาวสุกนี่
มีอัน ลาบ
ยำบ่
ลาบดิบแล้วก็ยำเนาะ
โอ้
แล้วก็อันอหย่างมีแกงจืดแล้วก็ข้าวปุ้นอย่างเจน
อืม โดยโดยผู้ใดอยากอ่ากิน ตัวดิบตัวสุกจัดไปพี่น้องเอ้ย อืม ถือว่ามื้อนี้นี่เป็นมื้อที่ว่าอยู่ครบหน้า
เขากินข้าวยับยับไปนั่งตรงนั้นก็ได้
พร้อมตา ทางครอบครัวสาวสุขเพิ่นก็ได้
อันเมนูเสริมกะ
ถือว่าเอื้อยเอื้อยเอื้อยนี่มาเบิดทุกคนเลยเนาะอ๋อ
แม่น เมนูเสริมก็สิมีตำบักหุ่งเด้อ
เอาเอานั่ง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 
ตำแซ่บ เมนูตำบักหุ่งทางด้านนั้น
หลายเลยพี่น้องเนาะ
อันนี้บ่เป็น
<laughs> โอ้
น้ำหนักอยู่อันนี้
เออ
อันนี้เขาซื้อซื้อน้ำร้านเขาเลยเนาะ
หึ
เนื้อนี่ได้
แม่นเนื้อเราซื้อน้ำร้านเขาเจ้าทางกลับมาลงมือเฮ็ดเอง
ดีแต่บ่มีซอยจุบ่จีเลย โอ้
ลาบนี่ก็สั่งเกือบซอยจูเลย
นี่
อ่า
สาวซอยจุอะไรบ่ตายไอ้นี่
ซอยจุแล้วเนาะ เออ
ได้บัดนี้เนาะ
มาลงมือกินข้าวเที่ยงเลย
ลงมือกินข้าวแล้วบัดนี้บ่จิเด้เนาะ
เอากิน
เออ
ลงมือเลยเนาะ
รู้สึกว่าท้องเริ่มโป่งๆเลยนี่
เอาลืมขอบคุณ
เออ
เดี๋ยวเอาปุ้นมาให้ก่อน
โดย
ครับ
เอาเอาพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าตั้งกล้องไว้ก่อน
มีแม่นบ่ หมักหมูน้ำ
นี่แตงโมไปหน่อยเนาะ โดย
โอ้โถ หมักโมหมัก หมักโมหมักแตง ของส้มของหวานของข้าวพี่น้องเอ้ย นี่ก็น้ำลิ้นจีเฮาเนาะที่ว่าขาดบ่ได้แต่ละงานต้องมีพี่น้อง
เบียร์ลาวเนาะ
อ่า
แนวมันแนวมันดิ
อืม
เอกลักษณ์ของคนลาวคือเบียร์ลาว
อ่าเหล้ายาปลาแป้งต้องมีพี่น้องเอ้ยถ้ามีงานเนาะ
อ่าลงมือเลยเด้อ
ก็เลยมันบอก
โดย
คิดว่าได้นะได้คนกันเองทำยังไงเลยได้
ทำยังไงเลยบอกว่าจิ
รับไปนำเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ผมมีแม่กระชันคือหมู่เนาะสอนหมู่ดีเนาะผมเป็นพี่น้อง
สบายดีเด้อทางว่าอ้ายเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
เสียงดังจะพอกับพอลง
พอลงอีกก็ได้ได้หนึ่งก็ได้
เออพอลง
โอ้เพิ่นยืดได้เนาะ
เจ้ายืดไม่ได้บ่
ยืดได้แล้วติดเลย
เจ้า
ยืดบ่ได้เด้
ที่ยืดสูงก็ได้นี่เห็นบ่
กันน่ะ
กันนะ ตาลุงตาไล่เนาะตาไล่พี่น้องเอ้ย
มาลุง
ตามสบายเด้อเดี๋ยว
โดยโดย
เออ
โอ้พอดีแล้วพอดีแล้ว
มา
เอามามามากินมากิน
ตาทางไหน
นี่ เอาจิตเจ้ายับมาหา ได้บ่
ได้ขยับไปอีกบ่อืมมามา
โอ้กองคักเลยวะ
เออได้เลือก
ผ่าเลย
เออ คือคือว่าคนนี่มาเบิดแล้วบ่หรือว่ายังหรือว่ายังมีอีก
ตอนเช้าเพิ่นมาเช้าแล้วเพิ่นเมื่อยังจะมีมาอีก
เออ
ทางบ่าวอ้ายเพิ่นเนาะสบายดีเด้อ
โดยโดยสบายดีสบายดี
เออ <laughs>
อยู่ดีมีแฮงเด้อขึ้นเฮือนใหม่เนาะ
โดยโดย
อ่า วันนี้ก็รอบรอบบ่ายๆ
แม่แล้วรอบบ่ายเจ้านายโมมาโดยสบายดี
<laughs>
โอ้ยมีแต่ยูทูบเบอร์ดังเลยเราเนาะ
เด้อ
ฝากช่องเลยเด้อเบาเราซีโน
เอ
มาแล้วเซโน่แล้วเนาะ
อ โอ้แต่ว่าเข้าไป
โดยโดย
มีซ่องแล้วเนาะ
เบิ่งคลิปแต่ว่าเข้าไปเบิ่งคลิปเพิ่นนี่เฮงเฮงขนลุก
เป็นจังไดบ่
โยสอ่าแต่ละคลิปหาหกหมื่นก็มี
เรื่องนี้เพิ่นถือว่า
คอยได้ถ่ายเลย
โย
สุดยอดเลยเนาะ
แต่ว่าวิวเพิ่นนี่อ่าหลายกว่าเฮาหลายเท่าเลย
แม่นแม่น
แต่ก็คือว่าเนาะก็ผมขอบใจทาง เอฟ ซีเนี่ย
<laughs> อ่า
ตามอ่า
อืม
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาถ่ายค่าเร่งเฮ็ดเฮือนนี่แหละแล้วเฮือนก็สิลุยถ่าย
ยากเนาะ เออ
ลุยเนาะ
เว้า อ่าเว้าแล้วนี่ก็คืออ่าก่อนที่มีการปรับเปลี่ยนนี่ก็มีทาง เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่น
อ๋อแม่นแม่น
อันนี้บ่เออเด้เนาะ
สวัสดีครับแม่
เออเพิ่นมาแล้วเนาะ อืม
เอากิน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 
เอาเอาลงมือลงมือลงมือ
มากินเบื้องเดียวแล้วกินข้าว
แม่
มามามา
มื้อเช้านี่คนหลายบ่
คักคักพี่น้อง
โอเค
คือทุกอย่างนี่เฮ็ดเองเลยบ่อ้าย
แม่นเฮ็ดเองเฮ็ดเพิ่นน้อง
อืม
โอ้
เพิ่นเฮ็ดเอง
เป็นเชฟเองบ่
แม่นละ
คักคักพี่น้องเลย ตัวนี้
ตำบักหุ่งก็
พิเศษเลยอ่ะ
บอกเด้อถ้าว่าตำบักหุ่งเพิ่นบริการเองเลย
อืม ใช่จะอันว่าผู้ผู้เอื้อยกกได้สายังบ่เคยเห็นจักเทื่อผู้เอื้อยกกน่ะ
ใส่ว่า เออผม เพิ่นอยู่สุดท้ายผม
แนะนำเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเป็นเชฟ
โอ้เพิ่นเพิ่นใส่แว่นบ่ อืมนั่นคือเอื้อยกกเลย
โดยโดยแม่
ต่อมาก็อ่า
ต่อมาเอ้ยไอ้ไอ้หมี
ผู้ผู้ผู้ฮับหัด
แม่และผู้ทำนั้น
อืมต่อมากับเจ้า
แล้วก็สาวซุก
ว่าว่า
คืออ่าครอบครัวทางอาสาสุกนี่ได้ยินเฒ่าแม่ว่าซ้ำเดียวกันเลยได้กับเพื่อน เพราะว่าอันนี้กับผู้ชายผู้เดียวนะ
อ๋อแม่นเหรอ
ผู้ชายผู้เดียว
ผู้ชายคนเดียวเข้าใจเนาะเมื่อยเมื่อยก็หมู่
อ่า <laughs> เมื่อยก็โม
แม่น
<laughs> แต่ว่าผู้หญิงนี่หลาย ซ้ำกันเดียวเลย อืม
ไปทางไหนเดี๋ยวไปเสิร์ฟ
นอนก็ไปนอนสาสุกเพิ่น
แต่ว่าเบิ่งอย่างนั้นเนาะ
<laughs>
บ่พาได้เมื่อง่ายเด้
เบิดไวอยู่ได้ล่ะ
ฮะ
เมื่อได้
โดย
พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิ
เต็มที่เลยจะมากับมา
ขออนุญาต กินข้าวก่อนพี่น้องเนาะโดย
อืม
ก็ถึงเขาก่อนบ่บ่แท้
หืม
ยูทูบของจะเบิดซ้ำนี้เนาะ
แม่นหรือว่าอ่า
บ่เตียงบ่ได้มาบ่
จักแลทั้งหมู่สาวสุกเพิ่นอีกเด้
อ๋อหมู่สสุกเพิ่นค่านั่นเหรอ
อื
ค่าติดธุระ
ม ทั้งเขาอ้ายเพิ่นกะสาวสุกก็หาอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นเพิ่นมาแต่ไทยแหละบ่
ยังบ่ทันมามาบ่ทัน
อืม
เอาเตียงอะ
โดยบ่เตียงเพิ่น
เพียงเพิ่นยังอยู่ไทยพุ่นนะ
แถมบ่สบายอีก อืม
ปกติเนี่ยคันคันมาคือว่าเรามาตอนแรกไอ้ว่านี่แหละมันทันเนาะ มันบ่สบายเด้อ
ถามไอ้บุญเนาะก็ว่า มันสิมาทันอยู่บ่
อืม
คือว่า
บัดนี้งานผูกแขนเบายาวอีก
อ๋อโดยโดย
งานผูกแขนเบายาวนี่ก็ประมาณสามโมงเนาะ เวลาสามโมงแลง อืม จังได๋บ่แสนผมได้ใจอยู่บ่
หืม
ผมได้ใจอยู่บ่
เห็นว่าว่าหนึ่งคือหนึ่งชาตินี่
บ่ได้
คำถามว่า เรียก
ผมได้ใจอยู่บ่
แล้วเนาะ
ยังบ่แล้วยังบ่แล้วเบิด
ไปเรื่อยๆเนาะแม่นบ่
ขึ้นก่อนเพราะว่าเอาตามฮีตคองก่อนยังบ่ทันเนาะ
อืม
บ่ได้ก็เพื่อแบบว่าให้ให้ได้สมใจเฮานี่มันโอ้ยยังหลายเนาะ
แม่นยังหลายยังหลาย
เฮ็ดต่อเติมไปเรื่อยเนาะ
ยังยังน่าจะพอส่ำนี้ก่อน
เบิดหลายเลยก็ดิ
แม่นแล้วแม่น
หกเจ็ดแสนนี่ยันยันบ่นับบ่
บ่ฮู้คือกันเด้น้องเพิ่นเป็น
เขาซื้อมันยิบมันย่อยเข้ามาได้แม่น
อันนั้นเนาะ
อ่าแต่ว่าถ้า
บ่
แต่ว่าถ้าสิไปจดคุกกี้คุกกี้นี่เฮือนซำนี้บ่ต้าว่าห้าแสนนี่บ่พอได้นี่
แม่นแล้วเออ
ห้าแสนบาทนี่บ่บ่พอแท้
ถ้าว่า
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องเรื่องสร้างนี่เฮาบ่ได้เสียแม่นบ่มีแต่เฮาเฮ็ดเองเด้เนาะ
บ่บ่ได้ค่อยได้เสียเนาะแต่ว่าเสียน้อยหนึง
เสียนิดนึงบ่
อันน่ะตัวใดเฮาเฮ็ดบ่ได้อันเอาคนมาซอยนะ
ๆอืม
ถ้าว่าจ้างสร้างนี่ว่าเบิดเงินหลายเนาะ
แต่ยังดีเด้เนาะที่แบบว่าเฮายังแก้ไข
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นเด้ ทางบ่อ้ายเพิ่นเคยอ่าเฮ็ดอยู่พุ่นมาก่อน
ถ้าว่าจ้างสร้างเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดหลังน้อยๆจ้างสร้างเฮ็ดหลังใหญ่บ่ไหว ค่าแรงมันแพงทบครึ่งได้บ่ตา
โอ
เพิ่น้เว้าทบครึ่งเพิ่นมาเบิ่งไล่เบิ่ง
เช่านำกัน
เพราะว่าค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 ่าแรงเพิ่นกับค่าเฮือนเนาะมันเรียกพอๆปานเดียวกัน
เขาบ่ตามาตั้งแต่อันมื้อใดวะเจ้ามาอันตั้งแต่ตั้งตั้งเสาบ่
อ่าแบบ ล่าสุดบ่
ตั้งแต่มาแรกๆอันมา
มาแรกๆนะผู้แรกก็ตั้งแต่เห็นอ่าเอาเสาเอาซิวมาพุ่นแหละ
ก็มากับบ่จิต อ๋อมาแต่มาขุดห้องน้ำเนาะบ่จิตมาเออโดยโดย
แม่น
คือสิประมาณนั้นแหละ
เพราะ เพราะว่าสาวสุกเพิ่นพาลงมาถ่ายเบิ่งเดินสิตั้งเฮือนตั้งหยังอยู่เด้ช่วงน่ะ
นี่มือมือเจ้า
บิดเล็ก
นาสินไหมมาให้สะทุก
เออนี่ล่าสุด
เออนะล่าสุด
นาสุด
อืมแต่ว่า
ตอนแรกๆนะมื้อแรกอะนะ
มื้อแรกนี่เนตอน ลงมาถ่ายคลิปกับน้องโตเกียวอยู่นี่เด้น้องโตเกียวเพิ่นมาแนะนำหยังนี่อยู่เนาะ
เพิ่นครัวอยู่ทางนั้นเพิ่นครัวเนาะ
โดยแม่นแล้ว
หรือว่าบ่าวอ้ายก็บัดมีครอบครัวอีกรอบนี่ยังสิเฮ็ดอีกอยู่บ่
จักสิว่ายังคิดยัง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 บ่ทัน
ครัวคนนั้นดีเนาะอ่าเป็น
เมื่อยหลายแล้ว
<laughs> เมื่อไหร่ โอ้กลัวสิได้เฮือนหลังหนึงนี่มันมันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้เนาะ
แม่นบ่แม่นเรื่องง่าย
ได้ยินสาวสุขเพิ่นว่า ได้เงินเดือนมาแต่ละเดือนก็ทุ่มเท่านี้แหละกับน้องว่ะอืมช่วยกัน เอาแล้วเฮือนแล้วก็
แล้วเพื่อนว่าใครเนี่ยแหละ
อ่า เฮ็ดบ่อนจอดรถบาดนี้ทางนั้นบ่บ่อนจอดรถ
โดย
อ่ามีรถงามๆฮะ
อ๋อนี่แหละรถคันนี้นะ
อ
อยู่บนืไดเนาะน้องเพิ่นเอาไปแล้ว
ม โอ้อ่าบีโลนบ่
โดยแม่น
และออกใหม่แล้วเนาะ
ออกใหม่เบิ่งก่อนเนาะเบิ่งก่อนเก็บเงินก่อน
<laughs> อ่าคืออีซูซุเนาะดีแม็ก พอใส่เนี่ยก็
เอาว่ามีเงินก็ได้คันใหม่ใครแน่เนาะ
โอ้ อ่า ได้ประมาณจักเจ็ดแปดแสนนี่ก็
โดยโดยโดย
พอใส่อยู่
โดยโดย
อ่า
ขอบใจขอบใจขอบใจ
อ่า
โดยโดยขอบใจกัน
โอ้เพิ่นเมื่อเพิ่นก็เมื่อนำแล้วเนาะ ส่วนหลายนี่ก็พี่น้องมาแต่ทางท่าแขกพร้อมบ่นี่
ทางแขกก็มาบ่หลายเนาะมา
อืม เพราะว่าทางอ่าบ่าวอ้ายนี่แม่นแม่นแม่นคนทางท่าแขกพุ่นเนาะ
ทางแขกเนาะ
ใจมุมใจสิเบิดแล้วบ่เจ็ดมันก็ได้เนี่ย
อยู่ทางพุ่นก็มีบ่อ้ายแบบเฮือน
ก็ ขายเนาะขายแล้ว
เราบ่เป็นน้องเดียว
โอ้ขายแล้วมาซื้ออยู่พี่
เพราะว่าทางพุ่นน่ะมันให้นาบ่มีเนาะ
โอ
ให้นาตะกร้าบ่มีแหละมาหาหม่องที่เหมาะสมอะนะมาอยู่หม่องนี้ถือว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว
้
มีไร่มีนาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
อืมคือ ปีที่อ่ามาอยู่นี่แรกๆนี่ อ่าปีสองพันเท่าไหร่อะจื่อบ่
ปีสองพันสิบสามสิบสี่เนี่ยมั้ง
หรือหรือว่าปีสาวสุกเพิ่นไปเรียนมศพุ่นหรือบ่หรือว่าสาวสุกยังได้เรียนอยู่นี่หรือบ่
จื่อได้บ่นะจื่อบ่อยากได้
เอ่อเพราะว่าอ้ายเองก็อยู่ไทยบ่ช่วงนั้น
แม่นช่วงนั้นก็อยู่ไทยเนาะ
อ๋ออืมๆ ถือว่าเพิ่นก็มาอยู่นี่นี่น่าสิบ่ฮอด ซาวปีดอกเนาะยัง
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอด
สิบเอ็ดสิบสองปี
อืมอืม
ทั้งบ่แสนเพิ่นนำเนาะ
แต่กี้อยู่ตรงท่าแขกพุ่นบัดบ่มีไร่บ่มีนาโดยสบายดีเด้อ
แม่น
อ่ามาอยู่พี่บัดเหมาะสมแน่พี่น้อง มีนามีหยังแต่คือนาร่องนาหยังนี่ห้อยก็กว้างพอสมควรได้เข้าเข้าเออว่าแล้วก็เข้าปีนี้ได้เท่าใด
ได้น้อยปีนี้ลุบขึ้นเนาะโอ้
อืม
มันออกก่อนหมู่นกหุ่มอ้อ
แม่นแม่นอ่าแนวนี้แหละดำนากะอ่าถ้าว่าออกก่อนนี่บ่ดี
บ่ดีเลย
ต้องออกพร้อมกันกับหมู่ใครแน่
แต่ก่อนนานาข้างๆมีนะเพิ่นเฮ็ดแต่ปีนี้เพิ่นบ่เฮ็ดบัดนี้
อ๋ออืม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 
นกหุ่มกิน ถ้าว่านาเราเฮ็ดคันนาใหม่คันนามันน้อยนาบ่อยู่
อ่ากับอ่าอีกอย่างก็มันเป็นหน้าวานน้ำแน่เนาะอืมเป็นหน้าวานน้ำแน่พี่น้องเอ้ยมันก็
แม่นโดยโดย เวลาบ่มีเนาะ
อ่า
มาเฮ็ดเรือนนี่ลุยเฮ็ดเรือนบ่มีเวลาดำ
แม่นแม่น ยาก
ถ้าว่าดำเอาก็สิได้ดีกว่าอยู่
ดำมันก็อาจสิไคแน่
โดย
แต่ว่ามันก็กินเวลาเราไปอีก
โดยโดย
จ้างคนดำคนอ่าเกี่ยวคนมัดนี่ก็บ่แม่นถูกๆเด้อคุมื้อนี่ จ้างเกี่ยวก็วันหนึ่งแสนห้า
พอเป็น พอจากนั้นแล้วก็ผู้หนึ่งไปดำนาผู้หนึ่งไปเกี่ยวข้าวนะปะปะไว้เรือนก็ได้
อ๋อ
เราก็ได้เฮ็ดหลายอย่างเนาะ
อืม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 
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีกิน <laughs> ข้าวซื้อเพิ่นก็แพงเนาะ
ยากพี่น้องเอ้ย แม่น อ่า มันก็ บาง บางอ่าคนก็อ่าจั่งใดมีไร่มีนาอยู่แล้วเพิ่นก็ยังปะไปก็ยังมีเดะเราก็
นาบ่ต้าเด้ซะ
โอ้ยปะสองบ่อนพู้นแต่ว่าเฮ็ดอยู่ปีนี้น่ะได้ยินแต่พ่อเพิ่นว่ากำลังได้ร้อยกว่านี่แหละ แต่ว่าเฮ็ดหลายบ่อนลูกลูกหลาย ลูกหลาย
โดยโดย
นากับอ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่แม่นได้สี่สิบกว่าสอบหนึ่งดอก
โดยโดย
อ่าสี่สิบแปดสอบ อ่า กินอิ่มแล้วบ่เจ้า
อิ่มบ่ได้กินตั้งแต่
เนาะ
อันนั้นพุ่นเด้
น้อยเจ้าของเฮือนมาแต่หับคนฮะ
เบิดอะไร
เบิดแล้วเขาอ่ะ
เบิดแล้ว
อ
บ่บ่พือบอกเด้อเอามาให้
ม เบิดก็บ่ย้านดอกข่อยจะบ่อื่นข่อยย้านอยู่เฮือนสาวสุกบ่ย้านดอก
เป็นกันเองเด้เนาะ
อืม
โดยโดย
บ่ได้ก็คือว่าได้พี่น้องเอ้ย
อันนี้
น้องก็
อันนี้ก็บ่แม่นน้องบ่หรือว่าหมู่บ่
อันนี้ก็ลูกไว้ลูกน้อง
อืมเพราะว่าเห็นเคยถ่ายอ่าคู่กับสาวสุกอยู่ก่อน
ลูกไว้ลูกน้อง
อืม <laughs> ใช้บ่าวจิตจะเบิดจักอันแล้วจ้ะ
หนึ่งเลย
อืม
รถข่าวกองหนึ่งแล้วบ่
อันนี้สิกินนี่ต่อบ่
ขนมจีนเต้าบัด
ตำมะฮุ่งไปตำมาเลยเด้อตำมะฮุ่งเด้อ
โดยโดย
ขายเองเลยแมันบ่
แม่นละ
อืม
อืม
เอ้ยไปตามเองได้เลยว่า
ว่าว่าว่าตำเองถึกใจแล้วบ่
มักรสชาติใดนะ
อื ม
อยู่ทางไหนเนาะ
ฮะ
อืม
ซุปตำบักหุ่งอยู่ใส่ซุปอยู่หั่นเนาะ เออโดยโดย
โอ้ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งตำเอง ก็
เด้อันนี้ก็เอ้ย
โอ้
ไอ้กก
เกยกกเลย
โดยโดย
อืม
ยังบ่ค่อยได้มาเนี่ย
อ๋อ
สบายดี
โดยเนาะอ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นชื่อหยังก็เอื้อยเอื้อยหยัง
เอ้ยนางเอ้ยนางเนาะ
โอ้เอื้อยนางโดยสบายดีเอื้อยนาง โดย อ่า เพิ่นก็มีช่อง YouTube กันบ่นี่เพราะว่าเคยเคยเห็นอ่า
มีคือกัน มีมี
อ่าอยู่โอ้ โอ้ยเนาะ <laughs> อ่าค่อยเป็นค่อยไป นี่ก็เนี่ยเนาะอาจารย์สองคนนี่แหละกับสาวสุกเพิ่นแนะนำ บ่าวจิตบ่าวแซนนี่แหละพี่น้องเลย อ่าน้ำล้างหมูบ่าวตานะ เอาเอากินอิ่มแล้วบ่โดยโดยโดย อ่าคือ ยังอีกหลายคนอยู่ได้พี่น้อง ยังยังหู้ ยังหู้บริเบิดได้บ่ตากับว่าภายแน่ภายแน่นะ
เออ โอ้เนาะ
มาหยังระบาดฮะ
เดี๋ยวสิไปหาหมู่ได้ป่ะ
อืม โดยโดยโดยอ่ะตามสบายตามสบาย อืม
เนาะเนาะ
อ๋อ
ที่สองแล้วบัดนี้นะ
ยกที่สองเลยได้บอต้า
อ๋อ
บอแซนยกที่สองเลย
แบบน้ำน้ำกระปุ้นเพิ่นนี่คักอะไรเนาะ
จะวานเนาะตัวนี้เนาะ
สาวกินคำ เมียข่อยบ่มาเจ้าเสิร์ฟให้ข่อยแหน่
เจ้าสิเอาแบบไหน
เอาจับหนึ่ง
เอาจับหนึ่งเนาะ
โดย
อ่าได้ได้
อันนี้ สิใช้สาวกินคำเพิ่นพี่น้อง
หมักโม่ก็มีเด้
มีไปใช้มือหนึ่งมาจ้ะ
เพิ่นอยู่เฮือนแล้วอยากมาอยู่อยู่ได้
อืม
อยากมานำอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เกรงใจแน่สินะ
เกรงใจแบบใดบ่เซน
เนาะ
เนาะ
เอาเกรงใจแบบว่าทั้งเฮือนทั้งหยังเพิ่นสินะแบบว่าเฮาบัดเป็นคนถือผ้าสินะ อืม
เอาแม่นบอกว่าตาคอยการฮู้ได้นี่นะ
มันอันนี้ก็จักสิว่าจังใดนะ
บอก
ก็บ่ต้าก็หากลังฮู้ค่าเฮือนสาวเบิ้นครับอ่าเฮือนไอ้กล้วยอันแหละ อ่าสาวกล้วยเพิ่นท้องปีที่แล้วเด้ อ่า
แต่ว่าเฮาถือผ้าเลยอยู่ลาวเฮาน่ะเพิ่นเอิ้น
อ่าเอิ้นคนมานเนาะเออเอิ้นแม่มาน
ขออนุญาตเนาะเพิ่นเอิ้นม่านอยู่บ้านเฮา
อ่า อ่าเอิ้นมาน
ม่าน
คือคนไทยแหละเพิ่นแฮงอยากให้ไปขึ้นคนไทยนะ
โอ้ถือบ่คือกันเนาะ
อืม โชคลาภ แต่ว่า
บ่คือกันเนาะ
อ่า
เจ้าเอาอยู่บ่พัก
เอาเอาเอาฮะ ไผ
โอ้ยบ่
ปอ โอ้
นี่สบายดี
โหเพิ่นมาท่าแขกบ่
โดย
โดยเห็นเห็นเบิดทุกคนอยู่เด้อเห็นเบิดทุกคนอยู่
ดีแฮงเด้อ
<laughs>
ของน่ะเป็นหั่นขายลาบขายก้อย
โดยโดย
แค่ไฟค่อยหักเพแพงเบิดทุกคนคอยแจ้งมาเข้าให้
เนาะพี่น้องเนาะ
ครึม
คือฝนที่ตกนี่พี่น้องเอ้ย
เราไปน้องเนาะประมาณนี้บรรยากาศ
อืม
แต่คนก็
แต่ม่วนแน่เนาะ
พี่น้องเนาะ
อ่าจังใดก็คือเว้าแหละก็ดีมุกดีใจนำอ่าสาวสุขเพิ่นที่ได้เฮือนใหม่เฮือนงามพี่น้อง
สองบ่ขึ้น
อ่าโธ่
มามาพี่น้องเราจะกิน นี่ได้พี่น้องเลยเนาะ
กินข้าวว่าบัดนี้บ่แซนสองยกสามยกเลยเนาะ
เนาะนี่
บ่ได้ยังบ่ได้ยังยกอยู่
โอ้ยังบ่อิ่มอยู่ ยังบ่ได้ยกอยู่ข่อย
ลาบก้อยซอยจุพี่น้องเนาะ
<laughs> อ่า
ยังเกือบครบสุดเนาะ
อ่า น้ำนมจีนเพิ่นเป็นแต่แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ อ่ะโอเคเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดทางบ่อใต้เองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อบัดนี้เนาะจังใดก็อ่ากราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องบ่อต้าแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่อต้าไปมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้องามยามดีอ่าขึ้นบ้านใหม่เฮือนงามของสาวสุขเพิ่นก็ขอให้ทางครอบครัวของเพิ่นเนาะอยู่ดีมีสุขอ่ามีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตครอบครัวของเพิ่นเด้อบาดนี้เนาะ อ่าขึ้นบ้านใหม่เฮือนงามอ่าร่ำรวยเงินทองพี่น้องเอ้ยมีแต่ก้อนเงินก้อนคำมื้อนี้นะอ่าทางเฮือนสาวสุขเพิ่นมื้อ
จะเป็นเด็กสืบเลยมื้อนี้เนาะ
บ่ต้องว่าเด็กเสิร์ฟ
นี้เนาะ จบคลิปแล้วก็มื้อนี้เออสิจบแล้วนะบาดนี้เอาเอา
ป้าสุกำลังสุลมุนจักสิแลนหาโต๊ะป้าจักสิแลนหาโต๊ะหมู่แล้วก็มีอันคุณแม่
เด้อ เอา
เอฟ ซี มาจากทางประเทศไทยอยู่ทางด้าน
โอ้เนาะเนาะ
แม่เมื่อกี้นี่ไปนั่งน้ำเพิ่น
เอาเอา โดยปล่อยจบคลิปแล้วมีมีหยังสิเว้าอ่าอยู่บ่นี่ฮะ
ป้า เอาพากันอิ่มแล้วบ่นี่ ตัวกิน
นั่นแหละ
แตงโม
ก็คือเฮาเว้าแน่แหละเฮามามื้อนี้ก็มีแต่ว่าแสดงความยินดีนำ
อืม โด
เออขอบใจหลายๆเด้
ยโดยโดย
อ่า
อ
อ่า
นอนรับอ่ามื้อนี้เป็นวันหยังเนาะมื้อนี้
มื้อนี้มันพุธ
วันพุธโอ้ยเนาะ
เอาตัวเด็ดเลยไปได้
อ่าวันเลขออกบ่
หกโต
เออมันเลขออก
จะ
พันยังอยู่บ่แหละ
จะจะได้ก็พอ
เมื่อคืนนี้จังได๋เมื่อคืนนี้
บ่แสนยังงงอยู่ดิ
เมื่อคืนนี้หาบ่ได้นอน
โอ้ย
มื้อแรงมื้อแรงถ้าเอาเลขไทยมื้ออื่น
เออเลขไทยมื้อ
งวดที่สิบหกพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ก็ถามเข้ามาอยู่ได้ว่าอันมีตัวเด็ดตัวใด
เออเออเออเนาะขึ้นเฮือนใหม่ เออ
เดี๋ยวเบิ่งนอนเบิ่งมื้อแรงก่อนไหม
ต้องต้องนอนฝันก่อนมา
เออ
เนาะเออ
แรงนี่นะ
เออ
ก็อยู่ดีมีแฮงหั้นแหละเนาะ
นอนฝันมื้อแรง
อ่า
อ่าคำคูณคำคูณนั่นแหละร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า
โดยโดยโดย
จะได้ก็เข้าใจบ่าวจี๊ดแล้วก็บ่าวแสนแล้วก็บ่าวตาเด้อ
หั้นแหละ
โด
ที่มาค้ำคูณขอบใจทีมงาน
ยโดย โอเค
สาว
เนาะ
นะ
<laughs> อ้าวเนาะสบายดีจ้ะเนาะโดยสีบายดีสบายดีพี่น้องเนาะอ้าวเบิดทุกคนเด้อโดยสบายดีพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องเลยเนาะอ่าสบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเลย
สบายด